เห็นไหมทุกคนยืนรออย่างน้อยผมได้ผมก็สบายใจ โอ้โหผมอติไม่ทันนะโดนสตัน
Bruh.
ได้แค่นี้แหละครับผมจำได้แค่นี้แหละครับผมเต็มที่ที่สุดแล้วครับขอโทษจริงๆ อ่ะผมยืนรอละ พุ่งมา มึงก็ได้ว่ากัน เป็นมึงก็ได้เป็นมึงก็ได้ เป็นมึงก็ได้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับเล่น คิดว่าจะแพ้ซะแล้วครับ <laughs> คิดว่าจะแพ้ซะแล้วครับ